สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับมะละกอนะครับที่เพาะนะครับ วันนั้นที่นะครับแนะนำวิธีนะครับ เอ่อค้าวดินเพาะเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องซื้อนะนี่ครับ มะละกอนะนี่เจ็ดวัน นะครับ ขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้เพิ่งลงใหม่ได้สามวันนี่ครับ แตกขึ้นมาแล้ว นู่นเจ็ดวันนู่นครับเจ็ดวัน ต้นกล้ามะละกอก็แข็งแรงขึ้นมาแล้วนะครับ ดินเพาะไปดูตอนที่แล้วนะครับ ว่าผม ไม่ได้ซื้อเลยนะครับ ไม่ได้ซื้อเลยนะครับ ใช้ดินอะไรบ้างนะครับ ไปดูคลิปตอนที่แล้วนะครับ อันนี้วันนี้อัปเดตให้ดูนะครับเจ็ดวัน นะครับ เจ็ดวันนี่จะสำหรับต้นที่สูงๆนะต้นเล็กๆนี่นะครับ ไม่ถึงด้วยนะครับ แต่ว่า พันธุ์นี้จะดกนะพันธุ์นี้จะไม่ใช่ว่าดกคือจะจะงามเร็วนะครับจะโตไวเป็นแขกดำนะแขกดำ นะครับ ก็โดนน้ำนิดหน่อยนะครับ แดดก็ แสงแค่ลำไรไม่ให้โดนเต็มที่นะครับ ก็อีกสักสามสิบวันผมก็จะลงดินจริงแล้ว อันนี้อัปเดตเจ็ดวันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะอัปเดตตอนต่อไปเรื่อยๆว่าโตยังไงนะครับ ว่าดีขนาดไหนดินพอใช้ได้ไหมนะ อันนี้เป็นแขกดำนะครับ กองนี้ทั้งกองเป็นแขกดำทั้งหมดเลย ผมซื้อเมล็ดมานะครับ ซื้อเมล็ดมา ร้อยเมล็ดก็ สิบบาทหรือยังไงนะครับ ผมซื้อมามันมันรวมรวมหลายๆพันนะครับ นะครับ เบื้องต้นนะครับ คนยังไม่เคยก็ถ้าซื้อเมล็ดมานะมะละกอนะแนะนำให้เอาแช่น้ำ อุ่นสักยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ น้ำอุ่นคือเอาเอาน้ำที่ ไปตากแดดไว้ก็ได้ให้อุ่นๆนะแล้วก็มาแช่เมล็ดไว้นะ ให้เมล็ดจมนะครับ สัก ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นก็ นะครับนำผ้าไปชุบน้ำให้เปียก แล้วก็เอาเมล็ดแต่ละพันธุ์ลง ห่อไว้ในผ้าแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกนะครับ ผูกแน่นๆ ผูกแน่นๆเอาไว้สักเจ็ดวันถึงสิบวัน ถ้าแขกดำเนี่ยเจ็ดวันก็แตกรากหมดแล้ว นะครับเอามาลงได้ แต่ถ้าเป็นพวก เอ่อฮอลแลนด์ อ๋อเรดเลดี้นะอันนี้เรดเลดี้นะครับนี่ นี่เรดเลดี้แบบนี้จะช้ากว่า ประมาณแปดวันเก้าวัน นะครับ เรดเลดี้กับฮอลแลนด์นี่จะช้ากว่านะครับต้นกล้ารากจะน้อยกว่า นะครับรากจะออกทีหลัง ถ้าแขกดำนี่รากจะไวมากนี่นะครับอันนี้ผมเพาะไว้ประมาณ ลองดูนะ ประมาณ แขกดำก็มีอยู่สิบห้าต้นนะครับ เรดเลดี้ก็มีอยู่ แปดต้นนะครับส่วนฮอลแลนด์มีอยู่ห้าต้น ฮอลแลนด์มีอยู่ห้าต้น อันนี้เพิ่งเพิ่งลงใหม่นี่ขาวๆนี่กำลังจะงอกขึ้นมา ขาวๆกำลังจะงอกขึ้นมานะครับ อันนี้ต้นนี้เจ็ดวันแล้ว นะครับ ก็ ก็รอดูต่อไปว่าต้นจะแข็งแรงแล้วเอาลงดินได้นะครับ ดินที่ชัยนาทนะครับผมอยู่ที่ชัยนาทแบบนี้นะดินจะเป็นหิน นะมีข้างล่างเป็นหิน นะครับดินเหมือนดินดานนะครับเวลาโดนแดดเนี่ย นะหน้าดินจะแข็งเป็นแผ่นนะครับ แต่ด้านล่างจะอุ้มน้ำดีนะครับ เหมือนดิน จะบอกว่าทรายมันก็ไม่เชิงนะมันเป็นเหมือนดินแป้งอย่างนั้นนะครับดินดานเขาบอกแต่แถวนี้เขาเรียกกันดินดานนะ นะครับ ก็ถ้าลงไปแล้วถ้าต้นไม้เป็นก็งามนะดูนะครับอันนี้มะกอก นั่นเพาะนะมะกอกเพาะนะครับต้นนี้ มะกอกเดี๋ยวดูมะกอกเห็นไหมครับนี่มะกอก นี่นะครับผมเพาะอ่ะดูนะ นี่ครับมะกอก ก็โตขึ้นมาเยอะแล้ว นะครับโตขึ้นมาเยอะแล้ว นะ ส่วนด้านนู้นก็เป็นมะม่วง นะครับเอ่อเป็นมะนาว กล้วยแล้วก็มะม่วงนะแก้วขมิ้นนะแตกงามมาก รากลงแล้วนะครับแรกๆนี้ให้ใช้สแลนก่อนนะครับถ้าเป็นดินนี่อากาศร้อนมากๆเวลาลงอะไรก็ตามนะใช้สแลนซะก่อน นะครับเวลาถ้าเขาลากเขาลงดินดีแล้วสักเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย พิจารณาแล้วแตกดีนะ รากเดินแล้วก็เอาออกได้เลยให้เขาโดนแดดนะ ด้านล่างนี้จะเป็นแปลงเกษตรนะครับมีผักกาดขาวผักคะน้าอะไรพวกนี้ครับลงไว้ นะครับนี่นี่ดินก็จะให้ดีมีฟางนะครับแล้วก็คุมหน้าดินไว้รดน้ำนะให้ชุ่มนะ อันนั้นขุดไว้ว่าจะทำบ่อนะครับแต่ว่าน้ำน้อยครับปีนี้ ก็เลยได้บ่อล่างนู้นนะลูกหนึ่ง นะครับวันนี้ก็มาแนะนำ นะครับนี่ดินเพาะนะมะละกอนะครับ ดินเพาะไปดูตอนที่แล้วว่าผมเค้ายังไงไม่ได้ซื้อนะนะครับไม่ได้ซื้อก็เพาะได้ นะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อดินเพาะ เขาบางทีเรามี นะครับหน้าดินอะไรต่ออะไรใบก้ามปูก้ามปูที่อยู่ที่แถวแถวบ้านเนี่ยเราก็เอามา รวมๆแล้วมาผสมนะครับ ที่สำคัญคือตอนเพาะอย่างเงี้ยอย่าให้โดนแดดก่อนนะ ให้อยู่ในร่มแต่ว่ามีไอแดดได้นะครับ อ่ะเจ็ดวันวันนี้มาอัปเดตมะละกอนะครับ ให้ชม มะละกอเนี่ย ที่ชัยนาทนี่ผมไปถามร้านค้านี่ไม่ค่อยมีขายนะเพราะว่า แถวนี้ไม่ค่อยมีใครปลูกนะลูกหนึ่งยี่สิบบาทเลยนะ มะละกอผมก็เลยลองผมก็เลยไปเอาหาซื้อเมล็ดมาเพาะดู แถวนี้ผมขับผ่านเข้ามาตั้งแต่ปากทางเข้ามาไม่ค่อยมีต้นมะละกอ นะครับไม่รู้ทำเป็นยังไงปลูกไม่ขึ้นหรือยังไงไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลองปลูกดู จะทำให้เป็นลองพยายามให้เป็นดูผมว่ามันปลูกไม่ยาก แต่ด้วยดินที่นี่หรือเปล่านะครับผมอยู่ วังหมันนะวัดสิงห์ชัยนาทนะครับลองปลูกดู แต่ถ้าติด ลูกดีๆก็แถวนี้ผมว่า พอขายแบ่งปันได้เลยเพราะร้านค้าบอกลูกละยี่สิบบาทเลยนะพี่ผมไปคุยร้านค้ายังไม่มีขาย ไม่ค่อยมีใครปลูกนะ อ่านี่ครับก็สวยนะต้นแข็งแรงดีเดี๋ยว เดี๋ยวตอนต่อไปอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ เอาไว้อย่างนี้นะครับยังไม่ต้องให้โดนแดดนะครับสักสามสิบวัน โดนไอแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปลงดิน นะตอนนี้เจ็ดวันแล้ว อัปเดตนะครับอัปเดตให้ดูเจ็ดวันแล้ว อ่าตอน นะครับเดี๋ยวเรื่องมะละกอ วันนี้นะครับวันนี้สรุปเรื่องมะละกอให้ให้ให้ฟังเท่านี้ก่อน นะครับเดี๋ยวตอนต่อไปเราไปดูการทำจุลินทรีย์กันนะครับ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ